สวัสดีค่ะ แม่หมอลูกแก้วมาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของไพ่ยิปซีนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันต่อเลยนะ วันนี้แม่หมอลูกแก้วนะคะ จะมาพูดถึงไพ่ใบที่สามของสำรับนะคะ เป็นไพ่ใบที่สามค่ะ ใบที่สามนี้นะคะ เป็นอีกใบหนึ่งที่หมอลูกแก้วชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงความอ่อนโยนนะคะ หมายถึงการเป็นภรรยาที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือไพ่ The Empress นะคะ The Empress นะคะ ก็หมายถึงองค์ราชินีนะคะ เป็นราชินีองค์ใหญ่ที่ต้องคู่กับ The Emperor นะคะ ซึ่งเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเนี่ย เราจะมาพูดถึง The Emperor กันนะคะ ไพ่ The Empress เนี่ย เป็นไพ่ที่ดีเลยนะคะ เราจะเห็นว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าไพ่เป็นไพ่ที่ดี แม่หมอลูกแก้วแนะนำให้ดูที่สีพื้นหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าสีพื้นหลังของไพ่เนี่ยเป็นสีเหลืองนะคะ ไพ่ใบนี้จะออกแนวเป็นความหมายของไพ่ในเชิงที่ดีนะคะ เป็นความหมายที่ดีเลย ไม่ว่าไพ่ใบนั้นจะเป็นไพ่ดาบหรืออะไรก็ตาม ถ้าสีพื้นหลังเป็นสีเหลืองนะคะ จะถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ซึ่ง The Empress เนี่ยก็เป็นไพ่ที่ดีมากเลย ความหมายหลักๆเลยของไพ่ใบนี้เนี่ยจะหมายถึงบุคคลเพศหญิงที่เป็นแม่นะคะ เป็นแม่หรือเป็นภรรยานะคะ รวมไปถึงนะคะ การตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ การเป็นแม่เป็นภรรยาและการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็เป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดเนี่ย อาจจะหมายถึงผู้หญิงที่จะเป็นหนูตกถังข้าวสารก็ได้นะคะ ก็คือ จะรวยไม่รู้ตัว เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมีให้กับผู้อื่นโดยที่ไม่ได้คิดถึงตัวเองนะคะ เราดูจากไพ่เนี่ยจะเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่นะคะ เวลาทายเนี่ยแม่หมอจะทายไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ว่าเป็นภรรยาหรือว่าเป็นแม่นะคะ เพราะว่าผู้เป็นแม่เนี่ยจะมีมีเซนส์ของการให้ให้ผู้อื่นหรือให้ลูกของตัวเองได้โดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะคะ เป็นการให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้เนี่ยดูตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นสัญลักษณ์นี้แล้วคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิงนะคะ ซึ่งมันก็ใช่ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงบุคคลที่เป็นภรรยา เป็นเพศหญิงหรือเพศแม่นะคะ ไพ่ใบนี้มีสัญลักษณ์ตรงนี้ ซึ่งสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยสื่อความหมายถึงเทพีวีนัสนะคะ ซึ่งเทพีวีนัสเนี่ยก็เป็นเทพแห่งความงามนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้สื่อถึงผู้หญิงที่มีความงดงาม อ่อนช้อย เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะถามคำถามอะไรนะคะ การได้ไพ่ใบนี้จะหมายถึงการประสบความสำเร็จนะคะ ที่ค่อนข้างดีค่อนข้างมากเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะจบเรื่องของไพ่ The Empress ไว้เท่านี้นะคะ ใครมีอะไรอยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะ บอกแม่หมอลูกแก้วได้นะคะ อันนี้เป็นการทำ YouTube แรกๆของแม่หมอนะคะ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดต่อแม่หมอลูกแก้วนะคะ สามารถติดต่อได้ทางตามช่องทางนี้เลยนะคะ สามารถดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็แอดไลน์มาหาแม่หมอลูกแก้วได้ตามนี้เลยนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอลูกแก้วต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอจะมาอัปเดตดวงให้เรื่อยๆ แล้วก็รวมถึงไพ่ยิปซีเนี่ย จะอัพให้ครบทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบให้เร็วที่สุดค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ